The Master Coach Academy การเดินทางของชีวิต เราต่างเติบโตในโลกที่ออกแบบมาอย่างประณีต เต็มไปด้วยเส้นทางที่ดูเหมือนทางเลือก แต่แท้จริงแล้วคือทางวนซ้ำที่เราพากลับไปยังจุดเดิม เพียงเปลี่ยนฉากเปลี่ยนผู้คนเปลี่ยนเหตุการณ์ แต่เนื้อหาเนื้อแท้ของความรู้สึกยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เราทำงานเพื่อเงินมีเงินเพื่อซื้อเวลาแต่กลับไม่มีเวลาที่แท้จริง แม้แต่วินาทีเดียว วิ่งไล่ตามความสำเร็จโดยไม่รู้ว่าความสำเร็จที่แท้ก็คือการตื่นรู้ว่า เราไม่ต้องวิ่งไปไหนเลย เราหลงเชื่อว่าชีวิตคือการแข่งขันจนลืมไปว่ามีใครคือคู่แข่ง ตัวตนภายในของเราเอง เขาวงกตชีวิตไม่ได้อยู่ข้างนอก มันซ่อนอยู่ในจิต จิตที่ยังไม่รู้เท่าทันตัวเอง บางครั้งเราก็กลัว มันคือประตูที่ปิดทุกครั้งเราจะรู้สึกผิด มันคือห้องมืดทุกครั้งจะอยู่ในห้องภาพลวง มันคือกำแพงหนา เราก็เดินซ้ำๆอยู่ในห้องเดิม วิธีออกจากลูป หยุดฟังเสียงตัวเอง รู้เท่าทันความคิดของตน เพราะความคิดคือเขาวงกตที่แท้จริง ทุกความเชื่อที่เราไม่เคยตรวจสอบคือกำแพงแห่งมายา เมื่อเราเริ่มเห็นว่าผู้คิดและความคิดแยกจากกันลูปแห่งกรรมก็เริ่มคลายยอมรับทุกสิ่งโดยไม่ต่อต้าน สิ่งที่เราต่อต้านจะอยู่กับเราเสมอ สิ่งที่เรามองด้วยความเข้าใจจะสลายไปเอง การยอมรับไม่ใช่ยอมแพ้นะ แต่เห็นทุกสิ่งด้วยสติ กลับมาหาตัวตนที่แท้จริง ผู้สังเกต ผู้ที่อยู่เหนือเรื่องราว ผู้ไม่ถูกลากเข้าไปในอารมณ์ความกลัวความฝัน ว่าเรามองจากระดับของผู้รู้ โลกทั้งใบจะเปลี่ยนจากสนามรบไปเป็นสนามแห่งการรู้รัก แม้ในความเจ็บปวดเพราะความรักคือพลังเดียวที่ทำลายกำแพงของลูปได้ รักไม่ได้ยึดครองแต่การเห็นทุกสิ่งเป็นสิ่งเดียว เมื่อมีรักอย่างแท้จริง ไม่มีอะไรต้องหนีอีกต่อไป การหลุดพ้นไม่ใช่การหนีออก แต่เป็นการตื่นขึ้นมาเห็นว่าเราไม่เคยติดอยู่เลย เขาวงกตชีวิตจะยังคงอยู่ แต่ผู้ที่ตื่นจะมองเห็นจากเบื้องบน ราวกับภาพวาดในที่สุดก็จะหัวเราะและกับความหลงทางของตัวเอง ทุกการหลงทางล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการตื่นรู้เมื่อเจ้าหยุดวิ่งหาเส้นทาง เจ้าจะพบทางออกอยู่ตรงที่เจ้าหยุด การเห็นทางออกก็คือจิตที่เร็วกว่าแสง สิ่งที่ขังมนุษย์ไม่ใช่กรงเหล็ก แต่คือความเชื่อจำกัดและสิ่งที่ปลดปล่อยมนุษย์ไม่ใช่กุญแจ แต่คือการเห็นใหม่จากมิติที่สูงกว่าในโลกของพลังงาน ความจริงไม่ได้เกิดขึ้นตามเส้นเวลา แต่มันเกิดจากการสั่นสะเทือนของจิต เราจึงไม่ได้เดินไปสู่อนาคตทีละก้าวแต่เรากำลังวาร์ปจิตไปยังความจริง ที่เรากำลังสั่นอยู่ในขณะนี้ ทุกลูปที่เราติดอยู่ไม่ได้อยู่จริงในระดับควอนตัมมันเป็นเพียงวนซ้ำในความถี่ของจิตที่ยังไม่ตื่น ดังนั้นการออกจากลูปไม่ใช่การเปลี่ยนโลก แต่คือการเปลี่ยนคลื่นความถี่ของจิตจากจิตที่อยู่ในแรงดึงดูด สู่จิตที่อยู่เหนือแรงดึงดูด จิตเร็วกว่าแสงเมื่อเรารับรู้ เปลี่ยนความจริงก็เปลี่ยน ในมิติของความเร็วแสงทุกสิ่งคือภาพที่เกิดขึ้นตามลำดับแต่มิติของจิตที่เร็วกว่าแสงคือลำดับทั้งหมดหายไปเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันในสนามแห่งสติ นั่นคือจุดที่เราเริ่มมองเห็นว่า พลังทั้งหมดไม่ใช่ต้องแก้แต่คือพลังที่รอให้ถูกแปลง เมื่อเรามองจากจิตในระดับแสง เราก็จะเห็นพยายามเราจะพยายามเปลี่ยนโลก แต่ถ้าเรามองด้วยจิตที่เหนือกว่า เราจะเห็นว่าโลกเปลี่ยนอยู่แล้ว ตามจิตที่เรารับรู้มัน นี่คือจุดที่มาสเตอร์สถิตธรรมเรียกว่าการวาร์ปจิตคือการข้ามเส้นของเวลาและเหตุผลสู่สนามแห่งพลังที่ทุกสิ่งเกิดจากการสะท้อนของการรับรู้ ขั้นตอนการหลุดจากลูปด้วยจิตเหนือแรงดึงดูด เห็นความจริงไม่ใช่เรื่องราว เรื่องราวคือการตีความของสมอง ความจริงคือพลังที่ไม่มีคำอธิบาย เมื่อเจ้าหยุดบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นเจ้าจะเริ่มเห็นพลังบริสุทธิ์ของมัน พลังเปลี่ยนความถี่ด้วยการรู้สึกใหม่ๆ refeeling ไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยนเพื่อจะรู้สึกดี แต่รู้สึกดีเพื่อให้โลกเปลี่ยนความรู้สึกคือรหัสพลังงานที่ส่งไปสร้างความจริงใหม่ในสนามควอนตัมอยู่ในปัจจุบันอย่างสมบูรณ์ ปัจจุบันไม่มีเสี้ยววินาทีของเวลา คือจุดที่เวลาทั้งหมดหายไป เมื่อเจ้าหยุดตรงนี้อย่างเต็มที่เจ้าจะวาร์ปได้ทันที ขอบคุณทุกลูปที่ผ่านมา เพราะทุกลูปคือครู ทุกความเจ็บคือประตูและทุกการวนซ้ำคือโอกาสให้เจ้าตื่นถึงธรรมชาติอันไม่เกิดไม่ดับของจิต ประกาศการเป็นผู้สร้างใหม่ Quantum Declaration กล่าวในใจด้วยพลังแห่งการตระหนักรู้ว่าข้าคือผู้สร้างความจริงนี้ ข้าปล่อยลูปเก่าทั้งหมดแล้วเข้าสู่สนามแห่งการรับรู้ใหม่ ณ บัดนี้ข้าเลือกสรรในคลื่นแห่งแสงความรักและปัญญาอันบริสุทธิ์ แล้วลูปก็หายไป เมื่อเจ้ากลับมาสู่การรับรู้เช่นนี้โลกเดิมจะยังอยู่ แต่เจ้าจะไม่ใช่คนเดิมที่อยู่ในโลกนั้นอีกต่อไป เจ้าไม่ได้หนีออกจากเขาวงกตเพราะแท้จริงเขาวงกตไม่เคยมีเลย มันเป็นเพียงความฝันของจิตที่หลงลืมแสงของตัวเองเท่านั้นเอง เมื่อเจ้าตื่นขึ้นมาแสงนั้นจะพาเจ้าข้ามทุกมิติในพริบตากลับสู่บ้านเดิมแห่งความรู้แจ้ง ซึ่งไม่มีทางเข้าไม่มีทางออก แล้วก็ไม่มีเวลาเพียงแต่มันเป็นความสว่างที่เป็นนิรันดร์เรียกว่าจิตอมตะผู้หลุดพ้นจากทุกลูปของการเกิดและตาย ผู้ที่เห็นทางออกไม่ใช่ผู้ที่เดินจนถึงประตู แต่ผู้ที่หยุดแล้วรู้ว่าประตูมันไม่เคยเปิด สจิตธรรมเพ็ญสุข ปรึกษาส่วนตัว VVIP Line at Master Coach สจิตธรรมเพ็ญสุข 0923615346